ถ้าประเทศไทยนะคะมีโปรเจกต์ที่จะมาพลิกโฉมหน้าประเทศอย่างแลนด์บริดจ์ที่ใช้เส้นทางรถไฟหรือถนนลำเลียงตู้คอนเทนเนอร์เชื่อมท่าเรือฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งอันดามัน ประเทศเวียดนามก็มีโปรเจกต์ระดับบิ๊กอย่างรถไฟความเร็วสูง ที่เชื่อมกรุงฮานอยนครโฮจิมินห์มูลค่า สองจุดสอง ล้านล้านบาท ซึ่งถ้าทำสำเร็จนะคะ ก็อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไปเลย แล้วทำไมรถไฟความเร็วสูงถึงกลายมาเป็นไอเทมที่เปลี่ยนโฉมประเทศเวียดนาม ถ้าเราเปิด Google Map ดูแผนที่ประเทศเวียดนาม เราจะเห็นว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของเวียดนามนั้น สร้างเพียงแค่หนึ่งเส้นทาง ก็ครอบคลุมได้เกือบทั้งประเทศแล้ว โดยเส้นทางเริ่มต้นจากกรุงฮานอย เมืองหลวงทางฝั่งเหนือของเวียดนาม มายังนครโฮจิมินห์ เมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนาม เส้นทางรถไฟความเร็วสูงเส้นนี้จะมีระยะทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ทอดยาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ไปตามแนวยาวของประเทศ ตามแผนคือจะสร้างทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานี ผ่านจังหวัดและเมืองต่างๆ ยี่สิบ แห่ง ซึ่งงบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างโครงการนี้นะคะ อยู่ที่ สองจุดสอง ล้านล้านบาท โดยไม่รวมค่าใช้จ่ายในการเคลียร์พื้นที่ค่ะ ซึ่งผู้ที่เข้ามาเสนอเพื่อดำเนินการก่อสร้างนะคะ นั่นก็คือบริษัทวินสปีด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ถูกตั้งขึ้นมาใหม่ ของเครือวินกรุ๊ปค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทำหลายธุรกิจในประเทศเวียดนาม ซึ่งวินกรุ๊ปนะคะจะเสนอแผนการลงทุนโดยแบ่งเงินลงทุนออกเป็น สอง ก้อน คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเงินลงทุนของบริษัทเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะขอกู้ยืมจากรัฐบาลด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยโครงการรถไฟความเร็วสูงของเวียดนามนะคะ คาดว่าจะเริ่มต้นก่อสร้างในเดือนธันวาคมนี้ และตั้งเป้าว่าจะสร้างเสร็จในปี สองพันสามสิบ หรือว่าอีก ห้า ปีข้างหน้า ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จจะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางระหว่างสองเมืองใหญ่ นั่นก็คือกรุงฮานอยกับนครโฮจิมินห์ ซึ่งเดิมต้องใช้เวลาเดินทาง สามสิบ ชั่วโมง หรือเดินทางจาก หนึ่ง วันกว่าๆ เหลือเพียง ห้า ชั่วโมงเท่านั้น หรือเรียกว่าช่วยลดระยะเวลาเดินทางให้เร็วกว่าเดิมถึง หก เท่าเลยทีเดียว นอกจากจะได้ใช้ขนส่งมวลชนที่เร็วขึ้นแล้วนะคะ ทางรัฐบาลเวียดนามยังมีการคาดการณ์ว่า หากรถไฟความเร็วสูงนี้สร้างเสร็จ จะช่วยเร่ง จี ดี พี ให้เติบโตขึ้นอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศอย่างมหาศาล